สวัสดีครับ ผมนายธนัท พัฒนภิรมย์ครูโรงเรียนบ้านโคกวัด ขอนำเสนอผลงาน PISA Gamification Teacher Award สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขต 1 ด้วยรูปแบบของเกมเนาะกลายเป็นนักสู้ หลักคิดในการสร้างระบบ Gamification 1. กำหนดพฤติกรรมที่ต้องการ 2. ค้นหาความต้องการของผู้เล่น 3. ทำความเข้าใจทางเลือกผู้เล่น และ 4. เลือกใช้ Gamification ให้เหมาะสม Blooket เว็บแอปสำหรับสร้างคำถามเพื่อใช้ทดสอบ โดยผู้เรียนสามารถเลือกกำหนดตัวละครและแข่งขันตอบคำถาม ร่วมกันเพื่อสะสมคะแนน Blooket รองรับการสร้างคำถามรูปแบบ Multiple Choice และเพิ่มลูกเล่นในคำถามเพื่อสร้างความท้าทาย เช่น การสุ่มลำดับ จับเวลาและใส่รูปภาพประกอบเป็นต้น นอกจากนี้ผู้สอนยังตรวจดูรายงานผลของกิจกรรมได้ผ่านเว็บไซต์ทันทีหลังสิ้นสุดกิจกรรม การมอบหมายการบ้านใน Blooket สามารถมอบหมายการบ้านให้กับนักเรียนได้โดยการเลือกโหมดเกมเดี่ยว ปัจจุบันมีตัวเลือกสำหรับการบ้านถึง 7 แบบ ผู้สอนสามารถเลือกรูปแบบของเกมให้เหมาะสมกับรูปแบบของการบ้านได้ โดยผู้สอนสามารถจะเลือกวันที่ครบกำหนดสำหรับส่งการบ้าน โดยการเลือกวันที่ต้องการจะ dropdown และก็พิมพ์เวลาที่ต้องการเช่นค่าเริ่มต้นที่เวลาที่กำหนด การสำรวจความพึงพอใจของผู้เรียนต่อ Gamification พบว่าผู้เรียนมีความพึงพอใจมากที่สุดที่ระดับคะแนน 4.69
ได้ความรู้แล้วก็ได้แข่งขันกับเพื่อน
รู้สึกว่าได้ความรู้ค่ะ แล้วก็ได้แข่งขันกับเพื่อนค่ะ แล้วก็รู้สึกว่า เราได้ความรู้เกี่ยวกับการเล่นคอมค่ะ แล้วก็ครูสอนในเรื่องเกมค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ